Top of the World วันนี้วันเสาร์ชมความสวยงามของใบไม้เปลี่ยนสีในญี่ปุ่น สีสันของธรรมชาติ ส้มเหลืองแดงน้ำตาลเขียว ผสมผสานกันครบสวยงาม เดินเล่นชมหมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะแถมได้ชมหิมะแรกของฤดูหนาวปีนี้ ภาคภูมิใจกับน้ำใจคนไทยที่ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อร่วมกันสั่งประกอบรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้า นาทีนะครับ เวลาสบายๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ วันในช่วงวันหยุดพักผ่อนวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็มาชมรายการท่องเที่ยวแบบสบายๆครับ วันนี้เนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ ส่วนพี่ตะเกิงติดภารกิจในวันนี้ก็เลยทำให้วันนี้ผมต้องมาจัดรายการคนเดียวครับ ก็เจอผมวิเทียนคนเดียวอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะเอาภาพสวยๆจากญี่ปุ่นมาฝากว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยของที่จะแจก นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นหมีครับหมีมาจากเยอรมนีนะครับ คือเราไปเที่ยวเยอรมนีมาแล้วเราก็เอามาแล้วเรากำลังจะไปเที่ยวเยอรมนีอีกในเดือนธันวาคมนี้นะครับ แต่ทริปนี้เต็มไปเรียบร้อยแล้วที่ไปธันวาคมนี้ก็คือทริปที่ไปเทศกาลคริสต์มาสล่องเรือเทศกาลคริสต์มาสนะครับหมีสองตัวนี้วันนี้เนี่ยผมมาถ่ายรายการที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ถ่ายทำกันในรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ที่รวบรวมเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาที่ชมรายการของ Top News แล้วก็ทางลูกค้าของ Around the World ร่วมกันบริจาคมาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงสภากาชาดไทยก็เลยถามเกี่ยวกับสภากาชาดไทยก็แล้วกันนะครับว่าสภากาชาดไทย ก่อตั้งเมื่อปีอะไรครับคำถามง่ายๆครับจริงๆแล้วแค่เข้าไปใน Google Search ก็เจอคำตอบแล้วนะครับแล้วก็ตอบเข้ามาใน YouTube ของ Around the World Thailand โดยสามารถที่จะไป Search ใน YouTube แล้วก็หาช่องที่ชื่อว่า Around the World Thailand ช่วยกด Subscribe กดไลค์กันนิดหนึ่งนะครับ ตอบเข้ามาในนั้นแล้วทางทางทีมงานของเราก็จะเลือก ผู้ที่โชคดีที่จะได้รับตุ๊กตาหมีคนละหนึ่งตัวเรามีแค่สองตัวเท่านั้นเองนะครับ ทริปนี้เนี่ยที่ผมเพิ่งกลับมาเราบินไปจากกรุงเทพไปลงที่สนามบินโอซาก้าครับเราก็ไปจบทริปที่สนามบินนาโงย่าคือเราเนี่ยจะเน้นเที่ยวออกนอกเมืองไม่เน้นเที่ยวในจุดท่องเที่ยวที่ คนจำนวนมากเข้าไปกันคือเราจะพยายามสรรหาที่แปลกๆเพราะพอเราไปถึงโอซาก้าปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปเที่ยวที่โอซาก้าแต่เราตรงไปที่ทะเลสาบบิวะที่ทะเลสาบบิวะหรือบิวะโกะเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่มีธรรมชาติมีใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมากคือทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่เราตอนที่เราออกเดินทางเนี่ยเราคาดว่าจะได้ชมสองบรรยากาศก็คือบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆนะครับแล้วก็บรรยากาศของซากุระที่กำลังบานเพราะว่าซากุระที่เมืองโอบาระเนี่ยอยู่ในเมืองโตโยต้านะครับซากุระสายพันธุ์ที่นี่เนี่ยจะไม่เหมือนกับที่อื่นๆตรงที่ว่ามันจะออกดอกปีละสองครั้งก็คือมันจะออกพร้อมเพื่อนๆนะครับในช่วงฤดูใบไม้ผลิประมาณเดือนเมษายน แล้วมันก็จะดันทะลึ่งออกอีกครั้งหนึ่งตอนช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับที่เพื่อนๆเขาสละใบทิ้งใบกันหมด แต่ว่าซากุระที่โอบาระเนี่ยมันดันออกดอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเราจะได้ไปชมสองอย่างนี้ซึ่งก็ไม่ผิดหวังครับเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยคือไปถึงปุ๊บต้องบอกว่าใบไม้เปลี่ยนสีที่ภูมิภาคที่เราไปก็คือภูมิภาคคันไซแล้วก็ไล่มาจนถึงนางโงย่าเนี่ยนะครับเป็น ช่วงพีคจริงๆใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากๆเราได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีที่สีเหลืองก็เหลืองสดสีแดงก็แดงเข้มสีส้มก็ส้มเข้มทุกคนชัดเจนครับว่าเป็นสีกลุ่มไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นแดงเป็นเหลืองเป็นส้มคือสีสันชัดเจนมากนะครับแล้วก็มีแน่นอนว่าต้นไม้หลายๆชนิดซึ่งไม่เคยเปลี่ยนสีเลยอย่างเช่นต้นสนที่เขาเรียกว่า evergreen เนี่ยนะครับก็คล้ายๆผมเนี่ยแหละครับที่ไม่เคยเปลี่ยนอุดมการณ์ยึดมั่นในอุดมการณ์เสมอเพราะว่าผมก็จะเชื่อมั่นตลอดเวลาว่า คนเนี่ยจะเป็นคนที่สมบูรณ์ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ยึดมั่นในอุดมการณ์และมีจุดยืนอุดมการณ์คือชีวิตอุดมการณ์คือวิญญาณถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดซึ่งอุดมการณ์แล้วเนี่ยก็เหมือนกับ ซากศพผีดิบที่เคลื่อนที่ได้เท่านั้นเองก็ออกนอกเรื่องไปนิดนึงนะครับกลับมาเรื่องท่องเที่ยวต่อคือนอกจากเราได้ไปชมใบไม้เปลี่ยนสีได้ชมซากุระแล้วนี่ทริปนี้ที่พิเศษจริงๆนี่คือตอนที่เราขึ้นไปบนยอดเขาโฮตากะนะครับซึ่งเดิมเราขึ้นไปบนยอดเขาโฮตากะเนี่ยเราก็คำนวณ พยากรณ์ดูว่าอุณหภูมิน่าจะประมาณสี่องศาห้าองศาปรากฏว่าวันที่เราไปถึงเนี่ย จะบอกว่าโชคดีก็ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าอยู่ดีหิมะตกเราก็อยู่ดีอุณหภูมิเนี่ยอยู่ประมาณลบหนึ่งองศาหิมะตกมาซึ่งถือว่าเป็นหิมะแรกของฤดูกาลนี้เลยแล้วก็เป็นหิมะแรกที่ผมได้เห็นในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับเวลาที่หิมะตกใหม่ๆเนี่ยมันก็จะสวยงามกว่าหิมะตกมาในช่วงหนึ่งเกล็ดหิมะที่มันเกาะอยู่บนต้นไม้เนี่ยมันจะยังไม่หนาคือถ้าหิมะตกไปแล้วหลายๆวันเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนวิวทั่วๆไปก็คือต้นไม้ที่มีหิมะเกาะอยู่เป็นก้อนๆอยู่เยอะๆเนี่ยนะครับแต่ว่าเวลาที่หิมะมันตกใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเกาะอยู่บนต้นบางๆอย่างในภาพที่เห็นลักษณะของกิ่งก้านของต้นไม้ที่มีหิมะเกาะอยู่บางๆเนี่ยเวลาผมมองในฐานะคนที่ดำน้ำแล้วเห็นโลกใต้น้ำเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกิ่งกระปังหาเลยครับมันก็จะสวยงามเหมือนกระปังหาสีขาวเต็มทั้งภูเขาไปหมดเราก็ได้ขึ้นไปตรงนั้นไอ้จุดของภูเขาโฮทากะเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของ Japan Alps นะครับซึ่ง Japan Alps เนี่ยก็จะครอบคลุมตั้งแต่ทางโตยาม่านางาโนะ มัตสึโมโตะนะครับซึ่ง Japan Alps เนี่ยก็เป็นเทือกเขาซึ่งใหญ่ ซึ่งคนจำนวนมากก็จะคิดถึงแต่ที่เราขึ้นไปบน Japan Alps ไปเดินบนทาเตยาม่าไปเดินชมกำแพงหิมะแต่ว่าตรงจุดที่เราขึ้นที่โฮตากะเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งของ Japan Alps ซึ่งสามารถเห็นเทือกเขา Japan Alps ได้อย่างสวยงามเราขึ้นไปที่นู่นเนี่ยทุกคนก็เรียกได้ว่าก็ตื่นเต้นกับการชมหิมะแรกแต่แน่นอนว่าอุณหภูมิเนี่ยปีนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างแปรปรวนสิ่งหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ให้เราเห็นว่า ภาวะความแปรปรวนของอากาศเนี่ยมันทำให้เราหลายอย่างเราคาดการณ์ไม่ได้นะครับเราเดิมเราคิดว่าไปถึงที่นู่นเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ประมาณสี่องศาห้าองศาปรากฏว่ามันก็หนาวแต่เราก็สนุกกับการถ่ายรูปกันนะครับก็ถ่ายรูปสนุกสนานกับการถ่ายรูปกันกับหิมะแรกกันอย่างเต็มที่ก็เรียกได้ว่าต้องถ่ายรูปไปคอยวิ่งเข้าที่ร่มไปเพราะว่าไปถ่ายรูปเนี่ยมันก็หนาวมากแล้วเราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเจอความหนาวขนาดนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์กันหนาวไปให้เพียงพอเพราะเราก็จะออกไปถ่ายรูปได้เพียงแค่สี่นาทีห้านาทีก็ต้องรีบกลับเข้ามาเก็บความอบอุ่นในอาคารหลังจากอุ่นแล้วรู้สึกสนุกก็ออกไปถ่ายรูปกันอีกก็เป็นความสนุกสนานครับแล้วเราก็กลับลงมาจากบนยอดเขาเจแปนแอลป์เนี่ยนะครับแต่ว่าบนภูเขาโฮตากะนะครับเป็นเขาคนละลูกกันกับที่ทาเตยาม่าพอลงมาเราก็ไปพักผ่อนกันสบายๆทริปนี้เนี่ยได้แช่ออนเซ็นกันถึงสามคืนเราก็มาจบทริปกันที่นครนางโงย่านครนางโงย่าก็เป็นนครใหญ่อันดับสี่ของประเทศญี่ปุ่นครับคือไล่ตั้งแต่โตเกียวมาโอซาก้าไปที่โยโกฮาม่านะครับแล้วก็มาที่นางโงย่าก็เป็นอันดับสี่ถัดไปถึงจะเป็นซัปโปโรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการท่องเที่ยวในทริปนี้นะครับลองไปชมภาพสวยๆบรรยากาศของทริปนี้กันนะครับ ชมวิวที่หมู่บ้านชิระคาวาโกะนะครับที่นี่เป็นหมู่บ้าน โบราณที่เป็นหมู่บ้านมรดกโลกด้วย ลักษณะอาคารของหมู่บ้านชิระคาวาโกะเนี่ยบ้านเรือนจะเป็นหลังคาที่เป็นเหมือนหลังคามุงหญ้าเนี่ยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นจั่วแบบชันมากๆเหตุที่มันชันอย่างนี้เนี่ยเพราะในฤดูหนาวที่นี่หิมะตกค่อนข้างเยอะแล้วพอหิมะตกเยอะเนี่ยถ้า หลังคาไม่ชันอย่างนี้เนี่ยพอหิมะมันตกมันก็จะทับถมกันหนาหนักแล้วก็หลังคาพังได้พอทำหลังคาชันอย่างนี้เนี่ยเวลาหิมะตกลงมามันก็จะร่วงลงมาได้หมดก็คือหิมะจะไม่เกาะอยู่บนหลังคานะครับก็คือจะร่วงลง มาทั้งหมดได้เลย เราก็อย่างที่ได้เรียนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามาถ่ายกันในรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ซึ่งมาจากเงินของผู้บริจาคที่บริจาคผ่าน Around the World ผ่านทาง Top News นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาชมรถคันนี้นะครับทั้งภายนอกและภายในซึ่งเป็นความภูมิใจของเราและคุณผู้ชมแล้วก็ทุกๆคนอีกหลายพันคนที่ร่วมกันบริจาคเงินแล้วก็สำเร็จมาเป็นรถบัสถึงสองคันรถตู้อีกหนึ่งคันครับแต่พักกันสักครู่ครับรถที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยคือรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ครับซึ่งเพิ่งประกอบเสร็จเดือนที่ผ่านมานี้เองแล้วก็รถคันนี้เนี่ยแตกต่างจากรถบัสทั่วไปถึงได้มีราคาแพงเพราะนอกจากจะต้องมีเตียงมีการออกแบบตู้เตียงลิ้นชักต่างๆให้เข้ากับการภารกิจในการรับบริจาคโลหิตแล้วมีอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วเนี่ยนะครับเลือดที่ได้รับเนี่ยต้องได้รับการเก็บรักษาเป็นอย่างดีก็จะมีตู้เย็นซึ่งใช้ในการเก็บรักษาคือเป็นตู้เย็นที่ออกแบบมาแล้วก็รักษาอุณหภูมิให้เหมาะกับการเก็บโลหิตโดยเฉพาะนะครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับรายการ Top of the World นะครับตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่ที่หน้าศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยด้านหลังของผมนี่คือรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ที่เรารวบรวมเงินจากหลายๆคนที่มีจิตศรัทธาจากผู้มีอุปการะคุณหลายท่านนะครับรวมกันมาเป็นพันๆรายเมื่อต้นปีที่ผ่านมาผ่านทั้งทาง Around the World ทาง Top News นะครับและมูลนิธิยังมีเราได้เงินบริจาคกว่า สิบเจ็ด ล้านบาทครับทำให้เราสามารถที่จะจัดหารถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ได้ถึงสองคันเราก็รถตู้อีกหนึ่งคันนะครับซึ่งรถตู้เนี่ยจะเป็นรถตู้อเนกประสงค์เพื่อใช้ในภารกิจของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นพาพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ไปดูแลรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่หรือในภารกิจต่างๆของศูนย์บริการโลหิตรถคันนี้ก็จะเป็นรถอเนกประสงค์ส่วนรถที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยคือรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ครับซึ่งเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองเราก็เมื่อวันที่สองธันวาคมนะครับเราก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากกรมสมเด็จพระเทพได้เข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ทั้งสองคันและรถตู้อีกหนึ่งคันนะครับเมื่อวันที่สองที่ผ่านมาภายในของรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเตียงจำนวนแปดเตียงนะครับซึ่งรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เนี่ยถือว่าเป็นแขนขาที่สำคัญในการออกไปรับบริจาคโลหิตของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเพราะว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริจาคแล้วก็เป็นการไปรับถึงจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุมชนองค์กรหน่วยงานห้างร้านต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกเนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยการบริจาคโลหิตยังไม่เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวันนะครับถ้าเรามาตอนช่วงเที่ยงๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีรถพยาบาลของโรงพยาบาลต่างๆมาจอดรอรับเลือดจากสภากาชาดไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าเข้าคิวกันเป็นแถวยาวเลยแต่ละวันเนี่ยมีผู้ป่วยกว่า สองพัน รายที่รอรับบริจาคโลหิตจากผู้บริจาคโลหิตเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนที่ขาดเนี่ยเท่ากับว่ามีผู้ป่วยจำนวนหนึ่งต้องรอรับเลือดเพื่อที่จะไปต่อชีวิตของเขาซึ่งการให้ความสำคัญก็จะเรียงตามความลำดับความสำคัญแน่นอนว่ารถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เนี่ยก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริจาคสามารถที่จะบริจาคได้สะดวกขึ้นแล้วก็สามารถที่จะกระจายไปตามจุดต่างๆผู้บริจาคไม่จำเป็นต้องเดินทางมาถึงถนนอังรีดูนังมาถึงศูนย์บริการโลหิตแห่งนี้แต่ว่ารถแต่ละคันเนี่ยก็จะออกไปรับเลือดในแต่ละที่แต่ละวันเนี่ยรถแต่ละคันมีศักยภาพในการรับบริจาคได้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบยูนิตนะครับซึ่งหมายความว่าเลือดหนึ่งถุงเนี่ยสามารถช่วยชีวิตคนแยกองค์ประกอบได้เป็นสามถุงเท่ากับว่าในแต่ละวันรถแต่ละคันสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้อย่างน้อยๆเนี่ยสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบคนต่อวันนะครับแล้วรถแต่ละคันนี้มีอายุการใช้งานเป็นสิบปีการที่เราบริจาครถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ร่วมกันเนี่ยเท่ากับว่าเราได้ทำบุญร่วมกันต่อเนื่องทุกวันทุกวันทุกวันเป็นสิบปีนะครับเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับว่าภายในรถรับบริจาคโลหิตข้างในเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างค่าใช้จ่ายในการที่จะประกอบรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เนี่ยคันหนึ่งเนี่ยถึงเกือบแปดล้านบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ รถบัสคันนี้เนี่ยทำไมถึงได้มีค่าใช้จ่ายในการประกอบเนี่ยสูงถึงเจ็ดล้านกว่าบาทเกือบเกือบจะแปดล้านบาทข้างในเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีอุปกรณ์ต่างๆซึ่ง ต้องออกแบบมาเป็นพิเศษต่างจากรถทั่วๆไปนะครับสำหรับท่านที่เคยบริจาคโลหิตบนรถเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะพอทราบว่าข้างในเป็นอย่างไรแต่ว่าเพื่อที่เพื่อให้คนที่ยังไม่เคยบริจาคโลหิตหรือคนที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมบริจาคเงินเพื่อ ให้เรารวบรวมให้กับสภากาชาดไทยในการสั่งประกอบรถบัสบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เนี่ยนะครับจะได้มาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างครับสำหรับผู้บริจาคนะครับพอเริ่ม <coughs> เข้ามาในรถจุดแรกเนี่ยก็จะมีจุดที่จะเป็นจุดนั่งพักคอยนะครับในกรณีที่มีคนมาก่อนหน้าเราเขากำลังลงทะเบียนอยู่ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนครับสำหรับคนที่มาบริจาคโลหิตเนี่ยก็จะมาลงทะเบียนกรอกประวัติกันตรงนี้ก่อนนะครับพอลงทะเบียนกรอกประวัติตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่คอยรับลงทะเบียนรับกรอกประวัติหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับก็จะขยับมาจุดถัดไปครับก็จะเป็นจุดที่เจาะปลายนิ้วเพื่อตรวจความเข้มข้นของเลือดแล้วก็ตรวจกรุ๊ปเลือดด้วยนะครับคือปกติเราบริจาคโลหิตประจำเนี่ยเราจะทราบกรุ๊ปเลือดของเราอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อเป็นการตรวจสอบให้มั่นใจจริงๆเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเจาะปลายนิ้วเราแล้วก็ดูว่าเรากรุ๊ปเลือดอะไรดูความเข้มข้นของเลือดในกรณีที่เรานอนพักผ่อนมาไม่เพียงพอหรือเราเลือดจางเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเลือดลอยที่เขาเรียกว่าเลือดลอยเนี่ยคือสมัยก่อนเขาใช้วิธีหยดเลือดลงไปในน้ำยาเคมีแล้วถ้าเกิดเลือดมันมีความเจือจางเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นมาแต่ถ้าเลือดมีความเข้มข้นเพียงพอที่จะบริจาคเนี่ยมันจะจมแต่สมัยนี้เขาจะใช้เครื่องมือในการตรวจวัดแล้วครับก็จะไม่ได้เห็นเลือดลอยเลือดจมเหมือนกับในอดีตนะครับแล้วบนรถคันนี้เนี่ยก็จะมีที่นั่งทำงานของแพทย์แพทย์จะนั่งอยู่ด้านนี้ครับ หลังจากที่เราตรวจ คัดกรองในเรื่องของโลหิตเราว่ามีความเข้มข้นเพียงพอที่จะบริจาคแล้วเนี่ยก็จะมานั่งให้แพทย์คัดกรองตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็แพทย์ก็จะซักถามประวัติเราตรวจสอบความเสี่ยงตรวจสอบในเรื่องของสุขภาพของเราเป็นการคัดกรองเบื้องต้นเพื่อความปลอดภัยของผู้ให้แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้รับครับเพราะว่าเลือดที่มีคุณภาพเนี่ยจะมาจากผู้ให้ที่มีคุณภาพแล้วเมื่อเลือดมีคุณภาพก็สามารถไปต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้หลายครั้งนะครับที่ผมเชิญชวนคนมาบริจาคเลือดเนี่ยหลายคนก็จะกลัวเจ็บต้องเรียนจริงๆว่าบริจาคเลือดเนี่ย มันก็ต้องเจ็บแหละครับเข็มทิ่มเข้าไปในเนื้อแต่ว่าทุกครั้งที่ผมบริจาคในฐานะคนที่บริจาคเป็นประจำเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่เราสามารถที่จะบริจาคโลหิตแล้วเลือดของเราเนี่ยสามารถไปต่อชีวิตให้กับคนอื่นได้คิดดูนะครับความมหัศจรรย์ตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยเลือดมันวิ่งไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเราแต่หลังจากเราบริจาคไปแล้วด้วยความที่เลือดมีความจำเป็นต้องการอย่างรวดเร็วเนี่ยภายในสามวันกาชาดจะเอาเลือดของเราเนี่ยไปผ่านขั้นตอนกระบวนการแบ่งเลือดออกเป็นสามส่วน แล้วเลือดสามส่วนเนี่ยเป็นเกล็ดเลือดเป็นพลาสมาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็จะพร้อมไปให้กับผู้ป่วยภายในสามวันเพราะฉะนั้นเพียงแค่สามวันเท่านั้นเอง เลือดของเราเนี่ยจะไปหมุนเวียนอยู่ในร่างกายของคนอื่นเนี่ยนะครับคือความมหัศจรรย์เลือดที่หมุนเวียนอยู่ในร่างกายของเราไปหมุนเวียนอยู่ในร่างกายของคนอื่นไปช่วยต่อเวลาให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นให้เขามีเวลาอยู่กับคนที่เขารักได้มากขึ้นเราไม่รู้หรอกครับว่าวันหนึ่งเนี่ยตัวเราเองจะต้องการเลือดหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกครับว่า วันหนึ่งในอนาคตเนี่ยคนที่เรารักจะต้องการเลือดหรือเปล่าอย่างตัวอย่างของผมเมื่อช่วง ปลายปีที่แล้วเนี่ยคุณแม่ผมป่วยก็ต้องได้รับเลือดแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งต้องใช้เลือดวันละหนึ่ง unit สอง unit เนี่ย ทำให้เรารู้สึกเลยว่าความจำเป็นของการที่ต้องมีผู้บริจาคโลหิตให้ในแต่ละวันแล้วทำให้เรารู้สึกว่า เลือดที่เราให้ได้ไปต่อชีวิตให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับทีนี้หลังจากที่ผ่านการคัดกรองจากทางแพทย์แล้วเนี่ยครับก็จะเดินไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถบัสที่ประกอบไปด้วยเตียงรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เนี่ยจำนวนแปดเตียงนะครับซึ่งทั้งแปดเตียงเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายและทางด้านขวานะครับด้านหลังของรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยก็คือเครื่องที่จะมันจะเวลาใช้งานมันจะแกว่งได้นะครับเพื่อให้โลหิตเนี่ยไม่อยู่นิ่งไม่เกิดการแข็งตัวเพราะฉะนั้นเครื่องนี้ก็จะแกว่งไปแกว่งมาเพื่อให้เลือดเนี่ยไม่อยู่นิ่งแล้วก็ไม่แข็งตัว นอกจากนี้เนี่ยเครื่องนี้เนี่ยก็จะมีการชั่งน้ำหนักแล้วก็คำนวณปริมาณเลือดที่ได้รับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนที่รับบริจาคโลหิตเขาจะกำหนดไว้เลยว่าอย่างถ้าสมมติว่าสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงตัวใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยหรือ สุภาพบุรุษทั่วไปเนี่ยเขาก็จะ รับบริจาคโลหิตประมาณถุงละ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซีแต่สำหรับคุณสุภาพสตรีที่ตัวเล็กๆหน่อยหรือคุณที่บริจาคโลหิตเป็นครั้งแรกเนี่ย เขาก็จะรับไปเพียงแค่สามร้อยห้าสิบ ซีซีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้จะเป็นตัวนอกจากไม่ให้โลหิตแข็งตัวแล้วเนี่ยก็คือวัดด้วยว่ารับบริจาคโลหิตจากผู้ให้เนี่ยไปแล้วจำนวนเท่าไหร่หลังจากบริจาคโลหิตเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องนี้ครับเป็นเครื่องหนีบที่ใช้ความร้อนในการหนีบ ปิดสายเลือดแล้วก็ปิดถุงบริจาคโลหิตเนี่ยนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็จะอยู่ในรถคันนี้ครบครันนะครับเวลาบริจาคโลหิตผู้บริจาคก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าต้องการบริจาคโลหิตด้วยข้างซ้ายหรือข้างขวาอย่างเช่นเมื่อสามเดือนที่แล้วผมบริจาคแขนขวาไปแล้วครั้งนี้อยากจะบริจาคแขนซ้ายมั่งผัดกันเจ็บข้างซ้ายข้างขวาผมก็จะมาเลือกเก้าอี้ที่บริจาคแขนซ้ายนะครับจุดที่เก้าอี้ที่เขาออกแบบมาก็จะให้เป็นเก้าอี้แบบสามารถที่จะเอนนอนได้นะครับก็เวลานั่งบริจาคก็จะนั่งสบายๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็เจาะ ให้บริจาคเลือดตรงนี้นะครับแล้วก็นั่งรอใช้เวลาก็จะมี ให้เราขยับมือ ก็จะใช้เวลาบริจาคประมาณแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับแต่รถคันนี้เนี่ยด้วยความที่มันจะต้องแตกต่างจากรถบัสทั่วไปถึงได้มีราคาแพงเพราะนอกจากจะต้องมีเตียงมีการออกแบบตู้เตียงลิ้นชักต่างๆให้เข้ากับการภารกิจในการรับบริจาคโลหิตแล้วมีอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วเนี่ยนะครับเลือดที่ได้รับเนี่ยต้องได้รับการเก็บรักษาเป็นอย่างดีก็จะมีตู้เย็นซึ่งใช้ในการเก็บรักษาคือเป็นตู้เย็นที่ออกแบบมาแล้วก็รักษาอุณหภูมิให้เหมาะกับการเก็บโลหิตโดยเฉพาะนะครับอันนี้คือเป็นตู้เย็นและบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ต่างๆเวลาไปออกไปประกอบภารกิจด้านนอกเนี่ยก็เครื่องมือแพทย์ก็จะอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดถ้าไม่ว่าจะเป็นตัวหลอดเก็บตัวอย่างเลือดเอาไปใช้ในห้องแลบต่างๆก็จะเอามาแยกตรงบริเวณนี้แล้วก็แยกโลหิตตามกรุ๊ปต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดของรถคันนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยระบบไฟของรถคันนี้เนี่ยก็จะต่างจากรถบัสทั่วไปตรงที่ว่ารถคันนี้เวลาไปจอดรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เนี่ยจะจอดยาวเลยครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟที่ใช้ในรถจะไม่ได้ใช้ไฟจากเครื่องยนต์แต่ว่าจะใช้ไฟที่เอาไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านหรือเอาไปเสียบกับเครื่อง generator เครื่องปั่นไฟนะครับ รถคันนี้จึงมีต้องมีการออกแบบมาให้ติด แอร์เหมือนกับแอร์บ้านอย่างแอร์ที่เราเห็นเนี่ยครับก็จะเป็นแอร์ที่เหมือนกับแอร์บ้านทั่วๆไปเมื่อรถเข้าไปทำภารกิจก็จะรับบริจาคโลหิตเป็นเหมือนใช้ไฟทั่วๆไปไม่ได้ใช้ไฟจากเครื่องยนต์ละนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของรถรับบริจาคโลหิตสำหรับท่านที่สนใจจะร่วมบริจาคกับเรานะครับสามารถจะติดต่อเข้ามาได้ปีนี้เนี่ยผมอยากจะขอรวบรวมให้ได้สักหนึ่งคันนะครับ บริจาคเข้ามาให้รายละเอียดกับเรามาให้ชื่อที่อยู่รายละเอียดเกี่ยวกับผู้บริจาคเราจะรวบรวมชื่อผู้บริจาคส่งให้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนำไปใช้ออกใบเสร็จใบเสร็จรับเงินที่บริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีรายได้ได้ถึงสองเท่านะครับก็ร่วมกันทำบุญกับเรานะครับ Around the World เราก็จะพยายามนำเรื่องราวดีๆแล้วก็ทำเรื่องราวดีๆสู่สังคมคือเราไม่ได้พาเที่ยวอย่างเดียวแต่เราก็ยังพยายามที่จะทำภารกิจต่างๆเพื่อสังคมไปด้วยแน่นอนว่า บริษัทเราเป็นบริษัทท่องเที่ยวครับก็ขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยกันนะครับในเดือนเมษายนเรามีทริปใหญ่ที่จะไปเที่ยวกับคุณกนก คุณกนกเนี่ยอยากจะไปเที่ยวซีอานกับลั่วหยางในทริปซีอานลั่วหยางจะเป็นทริปตามรอยบูเช็คเทียนได้ไปเที่ยววัดเส้าหลินได้ไปชม ถ้ำแกะสลักพระที่สวยงามใหญ่โตมากในสมัยพระนางบูเช็คเทียนได้ไปชมดอกโบตันเพราะช่วงที่เราเดินทางไปเนี่ยดอกโบตันกำลัง ออกดอกบานเต็มที่สวยงามมากๆนะครับ มกราคมเรามีทริปไปเที่ยวไหหนานเกาะไหหลำครับ เกาะไหหลำในช่วงเดือนมกราอากาศไม่หนาวนะครับ เพราะที่นั่นเนี่ยอยู่ทางตอนใต้ของจีน อากาศกำลังสบายๆในช่วงนั้น แล้วเราก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมืองซันย่า เมืองซันย่าเนี่ยถือว่าเป็นเมืองใหม่ ซึ่งมีความเจริญได้รับการพัฒนาอย่างดีจากรัฐบาลจีน ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวชายฝั่ง ไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมปางยืนที่สูงมากๆที่นั่นนะครับ ไปเที่ยวด้วยกันครับกับ Around the World สัปดาห์นี้เนี่ยเรานอกจากเชิญชวนไปเที่ยวแล้วเราเชิญชวนทำบุญด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราขออนุญาตจบรายการก่อนนะครับแล้วเราพบกันวันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ